คอนเทนต์คืออะไร มีหลายคนนะคะยังสงสัยค่ะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันคืออะไร มีแต่คนบอกให้ออกมาทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ และเจ้าคอนเทนต์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ คอนเทนต์ค่ะ ก็คือทุกอย่างเลยค่ะที่เราโพสต์ลงไปบนโซเชียลของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะใช้โซเชียลแพลตฟอร์มไหนเนอะไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ทุกอย่างที่เราโพสต์ลงไปค่ะ ทั้งในรูปแบบของวิดีโอ รูปภาพ บทความ เรียกว่าคอนเทนต์ทั้งหมดนะคะคอนเทนต์ทั้งหมด แต่ทีนี้นะคะ สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าคอนเทนต์ที่ดีต่างหากค่ะ ควรจะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งคอนเทนต์ที่ดีนะคะ ก็คือคอนเทนต์ที่เราค่ะ เอาลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ หลายๆ คนทำคอนเทนต์นะคะ มักจะนึกถึงตัวเองค่ะว่า ฉันอยากจะบอกอะไร สินค้าฉันมันดียังไง ฉันเก่งเรื่องไหน แต่ที่จริงแล้วค่ะ ถ้าหากคุณต้องการทำคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่ดีเนาะ ก็ควรจะทำคอนเทนต์ที่นึกถึงลูกค้าคุณเป็นอันดับแรกค่ะ เอาลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ แล้วดูค่ะว่าลูกค้าคุณเนี่ยกำลังต้องการอะไร กำลังมีปัญหาอะไร เขาต้องการได้รับการแก้ไขในเรื่องไหนนะคะ หรือว่าให้เราคิดค่ะว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะไปตอบโจทย์เขาในเรื่องไหน จะให้ผลลัพธ์กับเขาได้ยังไงนะคะ และให้เราพูดแบบที่แทนใจเขาค่ะ ให้พูดเหมือนเราเนี่ยเป็นเขาค่ะ ดังนั้นค่ะสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้เลยก็คือว่าลูกค้าเราคือใครนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่จะมาบอกวันนี้นะคะ ก็คือว่าคอนเทนต์เนี่ยควรที่จะมี 3 ส่วนประกอบกันค่ะ ส่วนแรกก็คือ emotion หรือว่าอารมณ์นั่นเองนะคะ คอนเทนต์ที่ดีนะคะ ควรจะเป็นคอนเทนต์ที่เน้นในเรื่องของอารมณ์ค่ะ อย่างเช่นค่ะ เราทำคอนเทนต์เรื่องแฟนที่ดีมีอยู่จริงหรือคนก็จะเริ่มรู้สึกสะดุด หรือว่าคอนเทนต์อะไรที่มันไปโดนใจเขา อย่างเช่น ออกจากความเศร้าใน 3 นาทีค่ะ คุณคิดว่าคนที่กำลังอยู่ในอารมณ์แบบเศร้า กำลังรู้สึกแย่ เขาจะหยุดดูไหมคะ ดังนั้นค่ะ ในช่วงแรกที่คุณทำคอนเทนต์เนอะ จะก็อยากที่จะให้เน้นไปในเรื่องของอารมณ์เป็นอันดับแรกค่ะ ใส่อารมณ์เข้าไปเยอะๆ เพราะอารมณ์นะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้คนนะคะ หยุดดูคุณค่ะ และเมื่อมีอารมณ์แล้วสิ่งต่อมาก็คือให้เราใส่ในเรื่องของเรื่องราว หรือที่เราเรียกว่า story เนอะ เรื่องราวของเราค่ะ เรื่องราวที่เป็นตัวอย่างจากประสบการณ์ของเราจากชีวิตของเรา ใส่เข้าไปด้วยผสมปนเปกันไปกับอารมณ์นั่นแหละค่ะ ให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะ เพราะว่า story หรือว่าเรื่องราวเนี่ยก็จะทำให้คนนะคะ ได้รู้จักเรามากขึ้นค่ะ ได้รู้ว่าเราเป็นใคร ได้รู้ว่าเราทำอะไร ได้รู้ว่าเรามีประสบการณ์หรือว่าเก่งในเรื่องไหนเนาะ และสิ่งสุดท้ายค่ะก็คือ value นั่นเอง value หรือว่าคุณค่านะคะ นั่นคือคอนเทนต์นี้จะให้ประโยชน์อะไรกับคนที่มาดู แก้ปัญหาอะไรให้เขา จะทำให้เขาเนี่ยค่ะสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางใดทางหนึ่งได้อย่างไร นะดังนั้นค่ะนี่นะคะก็คือบทสรุปของคอนเทนต์ค่ะ ถ้าใครนะที่กำลังงงอยู่เนาะว่าคอนเทนต์คืออะไรตอนนี้นะน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วเนาะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องของคอนเทนต์ค่ะ ถ้าหากใครเนาะที่กำลังงงอยู่ก่อนหน้านี้ค่ะจอยเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วค่ะว่าคอนเทนต์คืออะไรค่ะ และสิ่งสำคัญต่อมาที่คุณต้องทำคือออกไปลงมือสร้างคอนเทนต์ที่เป็น value content หรือว่าคอนเทนต์ที่มีคุณค่านะคะ เพื่อมาส่งต่อส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นต่อไปค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันออกไปนะคะและอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ จากเพจของจอยด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับ Joy Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ